สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับตอนนี้ทองคำนะครับวิ่งไป all time high เมื่อช่วงเมื่อครู่นี้นะครับบริเวณ 3,077 เหรียญครับเรามาดูกันต่อว่าทองคำจะไปไหนต่อนะหลังจากที่เบรกบริเวณโซน 60 เมื่อคืนนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้วิ่งมาทำ all time high แล้วเนี่ยมีเป้าหมายถัดไปบริเวณตรงไหนนะฮะแล้วก็มีจุดไหนบ้างที่เราสามารถที่จะ action เพิ่มได้นะครับเดี๋ยวค่อยๆไปดูพร้อมกันเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับท่านใดมาแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าโดยภาพรวมครับตลาดหุ้นดาวโจนส์เริ่มมีการชะลอตัวลงมาเนาะแล้วก็ทองดีดขึ้นมานะครับพร้อมกับดอลลาร์ที่ชะลอตัว เหตุการณ์นี้เกิดจากการที่ นายโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการขึ้นประกาศว่าจะขึ้นภาษีรถยนต์นะครับแล้วก็ภาษีอื่นๆเนี่ยตามมาในช่วงวันที่2เมษายนนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้หลายประเทศนะครับออกมาตอบโต้ว่าจะมีการขึ้นภาษีตอบโต้นะครับหากทางสหรัฐมีการขึ้นภาษีในช่วงวันที่2เมษายนนี้ครับประเด็นนี้ก็ทำให้ภาพรวมนะครับมีแรงซื้อทองคำกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นต้นมานะครับแล้วก็ตอนนี้ดันมาบริเวณโซน 3,077 แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าราคาที่ขึ้นมาแบบนี้นะครับจะขึ้นไปบริเวณไหนกันต่อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวค่อยๆดูไปพร้อมกันนะครับเช้านี้นะครับจะเห็นว่า Bitcoin ยังทรงตัวนะครับไม่ไปวิ่งเท่าไหร่นักนะครับขณะที่ในส่วนของตัวน้ำมันนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาและบอนด์ยิวนะครับปัจจุบันนี้เริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะฮะ ค่ำคืนนี้ครับจะมีการประกาศตัวเลข PCE Price Index ครับเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะฮะซึ่งคาดการณ์ว่าจะทรงตัวบริเวณ 0.3% ครับนั้นคุณต้องติดตามว่าตัว PCE เนี่ยจะออกมาเพิ่มขึ้นหรือมากกว่าลดลงนะฮะมากกว่า 0.3% หรือเปล่าถ้า แกว่งตัวไม่เยอะหมายความว่าอาจจะออกมาเท่าเดิมหรือปรับตัวขึ้นหรือลงไม่เยอะกว่า 0.3 เนี่ยตลาดอาจจะโฟกัสที่ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของการขึ้นภาษีของทรัมป์นะฮะอาจจะไม่ได้โฟกัสที่ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเพราะนั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับขณะที่จะเห็นว่าในส่วนของตัว <coughs> ค่าเงินดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณโซน 104.68 64 มานะครับแล้วก็มีการชะลอลงมาเนาะเพราะนั้นวันนี้แนวรับสำคัญของดอลลาร์นะครับจะอยู่บริเวณโซนเดิมครับที่ 104.07 และ 103.94 ถ้าลงมาทดสอบบริเวณโซนดังกล่าวไม่หลุดนะครับมีโอกาสสูงที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับภาษีที่จะมีการขึ้นเนี่ยจะมีการขึ้นภาษียุโรปด้วยนะครับเพราะนั้นเป็นไปได้ครับที่อาจจะเห็นทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นพร้อมกับดอลลาร์นะฮะเพราะนั้นก็ต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะครับว่าอย่างไรขณะที่ดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ย2แนวนี้จะเป็นแนวสำคัญถ้าบริเวณโซนจุด A จุด B ไม่หลุดนะครับมีโอกาสสูงที่อาจจะเห็นการขึ้น test จุด C บริเวณโซน 104.85 และ 105.19 ตามลำดับนะฮะขณะที่ในส่วนของน้ำมันดิบนะครับเมื่อวานนี้มีการดีดตัวขึ้นมานะครับหลังจากที่ลงไปจิ้มโซนนะฮะ บริเวณนะฮะ 68.9 69 ถ้วนนะฮะลงมาแล้วไม่หลุดก็มีการดิดกลับขึ้นมาซึ่งการดิดกลับขึ้นมาครับยังติดแนวต้านบริเวณโซน 69.57 และ 70 อยู่นะครับซึ่ง ถ้าวันนี้มีการชนบริเวณโซนจุด A แล้วไม่ผ่านนะฮะ วิทยากรประเมินว่ามีโอกาสสูงที่จะชะลอลงมาก่อนนะครับซึ่งแนวรับวันนี้จะเริ่มยกขึ้นมานะครับอยู่ที่ระดับนะฮะประมาณนะฮะ 68.7 และ 68.4 ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดนะครับมีโอกาสสูงที่จะเด้งต่อเพราะว่าภาพรวมเนี่ยตอนนี้ตลาดมันบอสขึ้นมาเรื่อยๆเนาะเพราะนั้นปัจจุบันนี้สั้นๆยังอยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับเพราะนั้นถ้าย่อลงมาแล้วโซนดังกล่าวไม่หลุดก็หาจังหวะในการ buy กันได้นะครับภาพรวมจะมีโอกาสสูงครับถ้าทะลุ 70 ขึ้นไปแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณโซน 70.6 และ 71 ตามลำดับนะครับขณะที่ทองคำครับหลังจากที่มีการเบรกทะลุ high เดิมบริเวณโซน 3,057 ขึ้นมานะครับปัจจุบันเนี่ย 4 ชั่วโมงนะฮะก็ยัง confirm การเป็น strong trend ของฝั่ง buy อยู่นะครับเพราะว่ามีการวิ่งมาทำ all time high เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้เป้าหมายถัดไปครับบริเวณตรงนี้ยังติดแนวต้าน Fibo นะครับที่ระดับบริเวณนะครับ 3,075 และ 3,082 อยู่ถ้าบริเวณชุดนี้ที่ 3,082 นะครับถ้ายังชนแล้วไม่ผ่านนะฮะถ้ายังชนแล้วไม่ผ่านนะสั้นๆอาจจะมีรอบย่อบ้างนะครับแต่ว่ารอบย่อตอนนี้ดูเหมือนจะย่อไม่เยอะแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแนวรับในภาพใหญ่จริงๆนะครับจะอยู่บริเวณโซน 3,033 ซึ่งยกมาแต่ว่าปัจจุบันนี้ในช่วงสั้นๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเมื่อชุดที่เบรกเมื่อวานเนี่ยมีการเบรกขึ้นมาแล้วมีการย่อยกนะฮะทำให้บริเวณโซนนะฮะที่เป็นระดับประมาณ 3,060 เนี่ยเป็นจุดที่มีนัยสำคัญเพราะนั้นใน time frame 4นะครับถ้ามีการย่อลงมาแล้วนะครับบริเวณโซน 3,060 หรือ 3,050 เนี่ยถ้าบริเวณชุดนี้ไม่หลุดนะครับใน time frame 4เนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเห็นการยกขึ้นมาอยู่นะครับเพราะนั้นก็ในช่วงนี้นะครับ time frame 4เนี่ยแนวรับเริ่มยกมาเป็นบริเวณ demand ที่ 3,050 และ 3,060 แล้วนะครับถ้าชุดนี้ย่อลงมาก่อนนะครับแล้วลงมาจิ้มโซน 3,060 กับ 50 ไม่หลุดนะฮะ มีความเป็นไปได้ที่รอบนี้นะครับอาจจะส่งทะลุ 80 ขึ้นไปและเป้าหมายข้างบนของเขานะครับจะอยู่บริเวณโซนนะฮะจะอยู่บริเวณโซนนะฮะ 3,001 และ 3,108 เหรียญตามลำดับนะฮะ 3,001 และ 3,108 เหรียญตามลำดับนะครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายถัดไปแสดงว่าภาพรวมเนี่ยตอนนี้เรามีแนวต้านอยู่2จุดเนาะเป็นเป้าสายตาจุดที่1นะครับบริเวณโซน 3,080 อีกจุดหนึ่งนะฮะก็คือบริเวณโซน 3,001 แล้วนะฮะเพราะนั้น 3,001 เนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วนะฮะเพราะนั้นตอนนี้นะฮะยังเป็นภาวะ strong trend อยู่ตราบใดก็ตามที่ราคานะครับยังยืนเหนือบริเวณ 3,050 ได้ภาพรวมจะมีโอกาสแรลลี่ขึ้นต่อนะครับจะมีโอกาสแรลลี่ขึ้นต่อเพราะนั้นตอนนี้ฝั่ง buy ดูจะได้เปรียบนะครับหาจังหวะย่อ buy กันนะครับขณะที่ใน time frame เล็กครับประมาณ1ชั่วโมงลงมาจะเห็นว่า ปัจจุบันเนี่ย ชุดที่มีการย่อยกเมื่อวานเนี่ย <coughs> หรือมีการสวิงใน time frame เล็ก 15 นาทีเนี่ย เราจะเห็นชุดที่มีการสร้าง demand เอาไว้ของราคานะครับจริงอยู่ว่าปัจจุบันเนี่ยราคามีการเบรกทำ new high แล้วขึ้นมาชนแนวต้านที่ 3,075 และ 3,082 ละแต่ขณะเดียวกันนะครับแนวรับเนี่ยชุดเมื่อวานเนี่ยเขาทิ้งร่องรอยให้เราเห็นว่ามีแรงซื้อสะสมอยู่บริเวณโซนด้านล่างที่ 3,060 3,054 และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือบริเวณโซน 3,040 กับ 33 แสดงว่า 2 จุดนี้นะครับถ้าวันนี้มีการย่อลงมาแล้วนะครับไม่หลุดเนี่ยย่อลงมาแล้วไม่หลุดนะฮะเราจะได้จุดแนวรับเพิ่มเติมกัน 2 จุดเนี่ยเพราะนั้นวันนี้ก็โฟกัสกันอย่างนี้ครับ ถ้าบ่ายนี้นะครับบริเวณโซนจุด A 3,075 82 ไม่ผ่านเราอาจจะปิด buy บางส่วนก่อนแล้วเดี๋ยวรอย่อนะฮะลงมาหาบริเวณโซนจุด B 3,060 และ 54 ถ้าไม่หลุดซื้อกลับนะฮะเป้าหมายถัดไปฮะถ้าลงมามีการวิ่งขึ้นไปชนแล้วย่อยกจริงนะฮะ รอบถัดไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ที่เราอาจจะเห็นการทำ all time high ใหม่บริเวณโซนใกล้ๆ 3,100 นะฮะบริเวณโซนใกล้ๆ 3,100 หมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดย่อลงไปรอบเนี้ย60 กับ 54 ไม่หลุดเนี่ย 3,100 อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับขณะที่บริเวณโซนจุดรับของนักลงทุนระยะกลางอีกจุดหนึ่งนะฮะอีกจุดหนึ่งนะฮะที่มีความเป็นไปได้นะครับก็คือบริเวณโซนจุด D-Dock นะครับที่ระดับประมาณ 3,040 กับ 3,033 นะฮะเพราะนั้นก็มีจุดสวยอยู่ 2 จุดครับแต่ว่าถ้าตลาด strong มากเนี่ยบริเวณโซนจุด B น่าจะแข็งมากนะฮะเพราะนั้นก็เราอาจจะใช้จุด B ในการ buy ขึ้นไปก่อนนะครับแล้วไปรอบริเวณโซนเป้าหมายบริเวณโซนจุด A และ C กันอีกทีหนึ่งนะฮะ โดยสรุปนะครับแสดงว่าภาพรวมตอนนี้ตลาดเนี่ยมันเริ่มกลับมาอยู่ในภาวะขาขึ้นทั้งสั้นกลางยาวแล้วนะครับทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงวันนี้เขาจะย่อเยอะหรือเปล่าถ้าย่อไม่เยอะนะครับบริเวณโซน 60 กับ 54 จะเป็นแนวรับที่น่าสนใจฮะเพื่อส่งสวิงกลับขึ้นไปนะครับและถ้าเขาใช้โซน 3,075 ถึง 82 ไปแล้วจังหวะย่อลงมาเติมที่ 60 กับ 54 เนี่ยชุดนี้จะเป็นชุดที่มีโอกาสสูงที่จะส่งไปทำ all time high ใกล้ๆ 3,100 นะครับขณะที่บริเวณโซนรับที่2ครับจุดนี้ก็จะสวยหน่อยแต่มีโอกาสถึงน้อยหน่อยนะฮะบริเวณโซน 3,040 กับ 33 ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดก็หาจังหวะเปิด buy ตามขึ้นไปได้นะฮะแสดงว่าตอนนี้เป้าหมายนะครับบ่ายเนี่ยบริเวณโซนตรงเนี้ย ที่ระดับจุด A เนี่ยที่ราคากำลัง test อยู่เนี่ยถ้าเขาชนไม่ผ่านแล้วย่อก่อนจะสวยมากนะฮะหมายความว่าย่อลงไปเติมน้ำมันก่อนนั้นรถจะมีโอกาสสูงนะที่จะไปทำ all time high ใหม่ที่ราคาบนบริเวณโซนจุด C แต่ถ้าเกิดบ่ายนี้วิ่งขึ้นไปเลยนะครับมันก็จะมีแรงน้อยหน่อยเพราะว่าคือเขาวิ่งไปแล้วไม่พักเลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องไปดูกันต่อว่าตลาดจะ strong แค่ไหนแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นเป้าหมายแนวต้านถัดไปแล้วนะครับที่ตาม Fibo เนี่ยบริเวณโซน 3,082 3,097 ถึง 3,108 ตามลำดับนะเพราะนั้นก็ช่วงนี้ย่อ buy ไปก่อนนะครับท่านใดที่มี sell ไว้นะครับจังหวะย่อลงมานะครับต้องหาจังหวะออกแล้วนะครับโดยวิทยากรให้เป้าไว้บริเวณ 3,060 กับ 54 ถ้าลงมาไม่หลุดจุดนี้อาจจะต้อง buy กลับนะฮะอาจจะต้อง buy กลับนะครับเพราะว่าภาพรวมมีโอกาสสูงครับที่จะย่อไม่เยอะแล้ววิ่งขึ้นไปเลยนะฮะย่อไม่เยอะแล้ววิ่งขึ้นไปเลยนะครับขณะที่เงินบาทยังคง sideway อยู่ในกรอบนะเพราะนั้นก็ใช้กรอบเดิมไปก่อนนะครับแนวรับตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นจุด เป้าสายตานะฮะจะอยู่บริเวณโซน 33.8 และ 33.73 ขณะที่แนวต้านด้านบนบริเวณ 34 และ 34.1 โดยประมาณนะเพราะนั้นก็เงินบาทก็ประเมินว่าวิ่ง sideway ไปก่อนเพราะนั้นตอนนี้ Gold Spot เนี่ยอาจจะทองไทยนะฮะอาจจะมีการวิ่งตาม Gold Spot ได้เลยนะฮะถ้าเราปรับมาที่ทองไทยครับปัจจุบันนี้ทองไทยมีการวิ่งขึ้นมา all time high เรียบร้อยแล้วนะฮะปัจจุบันนี้ราคา all time high อยู่บริเวณ 49,450 โดยประมาณ ซึ่งแนวต้านถัดไปครับถ้าเขายืนบริเวณชุดนี้ได้จริงนะฮะเขาจะปรับแนวต้านขึ้นมานะครับบริเวณโซนนะฮะจุดที่1นะฮะบริเวณ 49,500 และ 49,600 จุดที่2ครับ จะอยู่ที่ระดับ 49,870 และ 50,000 แสดงว่าเป้าหมายที่ 50,000 อยู่ไม่ไกลแล้วนะครับขณะที่การที่มีการย่อยกเมื่อวานนี้นะครับก่อนเบรกเนี่ยเขาทิ้งบริเวณ demand zone เอาไว้นะครับถ้าวันนี้ราคาย่อนะครับเราอาจจะใช้ demand นี้ในการสวิงได้นะครับโดยวันนี้แนวรับจะอยู่บริเวณ 49,000 และ 48,900 ถ้าย่อลงมาไม่หลุดนะครับหาจังหวะในการ buy กันนะครับเราจะมีเป้าหมายถัดไปนะครับบริเวณโซนนะครับ 49,500 และ 49,600 และ 49,850 กับ 50,000 ตามลำดับเนาะเพราะนั้นก็จุด A จุด B ครับ2จุดนี้จะเป็นจุดที่สามารถย่อแล้วซื้อทองแท่งได้นะครับก็สรุปแนวรับวันนี้ทองแท่งนะครับ 49,000 48,900 จะเป็นรับระยะสั้น 48,600 และ 48,500 จะเป็นเป้าระยะกลางเนาะเพราะนั้นก็หาจังหวะในการย่อ buy ครับถ้าราคาขึ้นมาชนแนวต้านนะครับบริเวณโซนจุดที่1และจุดที่2นะครับแนะนำว่าแบ่ง TP บางส่วนแล้วรอจังหวะย่อไปเติม buy เพิ่มบริเวณโซนแนวรับด้านล่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับ ขณะที่ในส่วนของค่าเงินยูโรนะครับปัจจุบันนี้ในระยะสั้นยังอยู่ใน downtrend เนาะแต่ว่าการที่ลงไปเจอแนวรับมาก็ทำให้ภาพรวมเริ่มมีแรงยกเพราะนั้นวันนี้วิทยากรจะปรับมุมมองนะครับถ้าย่อลงมาแล้วนะครับบริเวณโซน1จุดนะครับ 7,500 1.7300 ไม่หลุดนะครับหาจังหวะในการย่อ buy ได้นะครับโดยมีเป้าหมายบริเวณโซน 1.8600 และ 1.8800 ตามลำดับเนาะเพราะนั้นก็วันนี้ยูโรมี2จุดนะครับถ้าย่อลงมา2โซนนี้ไม่หลุดก็หาจังหวะในการ buy กลับขึ้นมาได้กันนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของการเทรดในวันนี้ครับราคาทำ all time high นะครับไม่จำเป็นต้องรีบเข้าซื้อนะครับแต่ว่าให้รอจังหวะย่อเข้ามาหาแนวรับก่อนแล้วค่อยเปิด buy กันอีกทีหนึ่งนะครับก็หวังเป็นยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับและหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะเอาแผนเหล่านี้ไปปรับใช้ในเชิงการเทรดและขอให้ท่านอวยพรให้ท่านโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ